เห็นลั่นเลยไหมครับ เป็น55ใบเนี่ย50ใบนะครับเป็น55ใบเลยครับ ลั่นเลยนะครับทีเดียวเลยนะเฮีย
ไป ลุย
ไป ไป
ไปนะ2 4
ไปไปไป
5 6
เฮ้ยเร็วเร็ว
7 8 9 10 11 12
ไป
อุ้ย 450,000 มา
13 14 15
450,000มา
ไปไป
8 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 หุยผมไม่มอง
อุ้ย 450,000 มา อุ้ย 500,000 มา 500,000มา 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 อุ้ย 500,000 แสน
ผมไม่มองนะพี่นะ
ไป
เอาแล้ว ผมขออนุญาตดึงกลับทั้งหมดนี้ครับมาดูกันนะครับของ เสี่ยนัทเรานะครับ1 2 3ลั่นเป้งครับ500,000 400,000โอ้โห พี่น้องเอ
เฮ้ย
500,000
้ยโอ้โหเพียบเลยพี่น้องโอ้โห
500,000 400,000 500,000
จริงเฮีย500,000แตกเฮีย
รัวๆ